สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นเกรียงไกร เช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2560 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาเศษ อีกสักพักหนึ่งสิเดินทางเข้า อุดร เข้าไป หาเที่ยวเล่นเมืองอุดรจักหน่อย มื้อนี้สิเว้าเช้านี่สิเว้าเรื่องตำรวจ ตำรวจอยู่สองหม่องหม่องหนึ่งอยู่ชลบุรีอีกหม่องหนึ่งอยู่แถวงามวงวาน เอารายการเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการที่ณปัจจุบันนี้มีตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเบิ่งรายการผมหลายที่สุดในประเทศไทย บ่รู้ว่าเป็นหยังเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยเบิกมักเบิ่งรายการผมบ่รู้ เบิ่งหลายขนาดเลย เบิ่งหลายกว่าชาวบ้านอีกบ่เบิ่งบ่ได้ ข้าลังมองว่าต้องเบิ่งมันบ่เบิ่งบ่ได้เดี๋ยวบัดหามันมาว่าให้เฮา ข้าลังมองว่าต้องเบิ่งมันบ่รู้ว่ามื้อนี้มันสิด่าให้ผู้ใดแน่ บ่ได้ด่าบ่ได้ว่าจะไปตีความผิด การคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง จำใส่กะโหลกไว้ การคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องบ่ต้องไปแท้บ่ต้องไปแปลเจตนา คำว่าบ่ถูกต้องก็คือบ่ถูกต้องนั่นแหละด่านดีๆด่านธรรมดาด่านทั่วไปตั้งไปเลย สิเว้าเรื่องของตำรวจทางหลวงก่อน อยู่ชลบุรีอยู่แถวสุขุมวิททางสิไปหนองมน อันนี้ตั้งซุมื้อ เดี๋ยวเอกสารมาจาก FC ส่งเข้ามาประกวด บ่เว้าบ่ได้ มื้อนั้นไป เป็นทางด่วนอยู่ที่ บ่เป็นทางด่วน อยู่ที่ถนนสุขุมวิทสิไปบางพระ สายเลี่ยงหนองมน สิออกไปสุขุมวิทช่วงโค้งพอดี อันนี้สิดักอยู่ ก่อนถึงโรงเรียน นารานุบาล ยังมาเช้า7 โมงถึง9 โมง รถสีขาวรถมอเตอร์ไซค์สีขาวตำรวจ2 คนทุกเมื่อ สิเน้นจับรถ ที่พวกประมาณมาพวกหาเช้ากินค่ำรถพวกนั้นละ ไอ้พวกรถเก๋งบ่เอิ้นบ่เรียก แต่พวกรถ ที่รถชาวบ้านน่ะรถบ้านๆน่ะเรียกอ่ะ ซุมื้อ จนชาวบ้านเห็นอยู่ในนั่นน่ะรู้สึกสมเพชแล้วที่สำคัญ ไปจอดดักอยู่ทางโค้งอ่ะ เดี๋ยวรถกระชนตายอีกมือนึงไอ้พวกไปอยู่ทางโค้งน่ะ อันนี้ไอ้พวกหาเช้ากินค่ำนี่น่าสงสารเป็นเหยื่อของไอ้สองคนนี้ตลอดมาผมเลยบอกว่าข้าสั้นก็ต้องเฮ็ดหนังสือ ถึง ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางหลวงคลอง น้ำเหม็น ทางหลวงคลองน้ำเหม็นอยู่สุขุมวิทนะเมื่อกี้ผมเห็นเอกสารหลุดขออภัย อ่ะ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนที่ FC ส่งเข้ามากะสิเว้าสู่เว้าจาสู่ฟัง ไฮไลท์ของเรื่องมื้อนี้อยู่นี่ อยู่ป้อมงามวงวาน ไอ้ป้อมงามวงวานเนี่ย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ เที่ยง มีเด็กน้อยคนหนึ่ง สมมติว่าชื่อว่าวินัย นายวินัยนี่บ่มีนามสกุลขับรถเทรลเลอร์สิไปรับของอยู่แถวบางเขน พอขับผ่านป้อม งามวงวาน ก็เลยถูกตำรวจ เรียกตรวจฉี่ เรียกตรวจครั้งแรกนี่ บ่พบเอาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้อยู่ด่านหินดาด ด่านหินดาดนี่วินัย นายวินัยนามสมมุตินี่ ก็ไปถือด่านเรียกตรวจอยู่ด่านหินดาดบ่พบ ก่อนหน้านี้5 มื้อ แต่ว่ามื้อนี้ วันที่ 22ก็ขับเข้ากรุงเทพเพื่อที่ไป ขึ้นของขับรถเทรลเลอร์ ก็เลยขับมาถึง หันประมาณเที่ยง ก็เลยถือ ป้อมงามวงวานเอิ้นลงไปแล้วตรวจฉี่ตรวจครั้งแรกบ่พบ เลยตรวจครั้งที่สองอีก ครั้งที่สองตอนตรวจนั่นน่ะ ตอนที่ไปเยี่ยวนั่นน่ะไปเยี่ยวยืนข้างตำรวจคนหนึ่ง สรุปว่าไปเยี่ยวสองคนกับยืนข้างตำรวจ พอเวลาผ่านไป ระยะเวลาหนึ่งก็ปรากฏว่าแจ้งว่ามีฉี่สีม่วง นายวินัยนี่ฉี่สีม่วงฟ้าวดึงแขนวินัยเข้าป้อมเลยหลังจากนั้นมาก็ถูกควบคุมตัวตลอดมา อยู่ในป้อมบ่ให้ออกไปไสอีกเลย ด้วยอารามความตกใจ เด็กน้อย ประสบการณ์หน่อยอารามความตกใจ โอ้ยฮ้อนแดดได้ปะนี่เอาเข้าห่มจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยมา แล้วทั้งที ด้วยอารามความตกใจเนี่ย ก็เลยว่าวินัยก็เลยถามว่าสิเฮ็ดจังได ตำรวจก็เลยบอกว่า 30,000 30,000 ทั้งที่เจ้าของนั่นบ่รู้ว่าเอ้าคือก็บ่ได้คิดดอกว่าไปตรวจก่อนหน้านี้ก็บ่เคยถือจะเอาอยู่ๆมาถือ ก็ ด้วยเล่ห์เหลี่ยมนะด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอยู่ในป้อมประมาณ6 ถึง 7 คน ก็ได้สารพัดละมีเล่ห์เหลี่ยมสิเว้าสิจาจนคนมันย่านน่ะเข้าใจปะ จนเด็กน้อยมันย่านน่ะแล้วก็กักตัวบ่ให้ไปไสเลย อยู่ในจักเสียจังไหน ก็เลยโทรบอก เงินก็บ่มีแล้วเงินนำเจ้าของบ่มี 200-300 บาท ก็เลยโทรหาอ้ายโอ้อ้ายเฮ็ดจังได๋ผมถูกจับถูกตรวจฉี่สีม่วงได้ค่ะท่าน เพิ่นสิเอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเฮ็ดจังได เขาเจ้าเรียกมา 30,000อ้ายก็เลยว่าบ่มี ก็จะต้องไปหาหยิบหายืมมาคือกันอ้ายก็ได้อ้ายเฮ็ดงานกรุงเทพ ที่นี่ก็เลยบอกตำรวจก็เลยบอกอ้ายว่าให้เอาเงินมาให้เนี่ยตำรวจได้ยินโทรศัพท์คุยกับอ้ายว่า มึงจะเอามันมาทำไมวะท่านมึงจะเอามันมาหาเรื่องเหรอ ไม่ต้องเอามา ให้มันโอนมาหามึงแล้วมึงโอนมาวะท่านคือสรุปว่า บ่ให้มา แต่ว่าบัดนี้บัดอ้ายบัดหาเงินได้แค่ 20,000 สรุปว่าเงินไอ้ 20,000 นี่ก็เลยต้องโอนมันมาโอนเข้ามาในบัญชีของวินัย โอนเข้ามาในบัญชีของวินัย ตำรวจก็เลยบอกว่า สิออกไปกดเงินตำรวจบ่ให้ไปเลยให้อยู่ในป้อมตลอดเลยบ่ให้ออกไปไสเลยตำรวจ คนนั้นน่ะใส่ชุดแต่ว่า สังเกตแล้วบ่เห็นยศ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นมึงโอนเข้าบัญชีกู บัญชีนี่ชื่อว่าสมภพ บัญชีนี่เป็นบัญชีของสมภพมีเลขบัญชีพร้อม น่าสิเป็นธนาคารกรุงไทยน่าสิเป็น 3572 200 223ตรวจสอบได้ 3572 200 223ชื่อบัญชีว่าสมภพบ่บอกนามสกุล โอนเข้ามา 20,000 เมื่อเวลา 14 นาฬิกา4ประมาณ14 นาทีประมาณนี้14 นาฬิกา ช่วงที่โอนเข้ามา เงินบ่พอ วินัยเลยโทรหาอ้ายอีกว่าให้หาเงินมาให้มันครบ ก็เลยหาบ่ได้ข้าสั้นก็สิไปหาหยิบหายืมมาได้อีก 5,000 บาท อ้ายก็เลยสุดสรุปว่าอ้ายก็เลยเอาเงินเขามาให้อีก 5,000 บาท ทีนี้ ไอ้สมภพนี่ก็เลยบอกให้คนเนี่ยไปกดให้บอกให้ลูกน้องไปกดให้ออกมาเอาเงินออกมา 20,000 น่ะแล้วก็ให้วินัยนี่เป็นคนถือไว้เพื่อสิเอาไว้ให้ผู้กอง3 ดาวนี่ต้องผู้กองแน่นอน3 ดาวนี่ต้องผู้กองแน่นอน ก็เลยสรุปว่า ไอ้วินัยเนี่ย มันให้ลูกน้องไปกดมาแล้วก็ให้ถือไว้แล้วก็ ต้อง เมื่อนั้นต้องบังคับให้จ่ายเงินต้องหาให้ได้ก่อนบ่าย3 โมง เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ตำรวจไอ้ที่ซื้อสมภพเนี่ยมันบอกว่า สิต้องไปเข้าเวรรับเสด็จ เกิดอีหยังขึ้นกับสังคมตำรวจที่นี่ อ้าวสรุปว่า เงินเนี่ยหาได้ 25,000 ก็เลยเอาเงินให้ผู้กองมอบให้ผู้กองไป หลังจาก นั่นแหละก็เลยต้องถูกก็เลยได้ถูกปล่อยตัวออกมา ก็ออกมาเล่าเรื่องเล่าต่างๆให้ผมได้รับรู้รับฟังรับทราบ ผมก็เลยบอกว่าเอาละในเมื่อมันมีเลขบัญชีเรียบร้อยมีชื่อผู้รับเรียบร้อย เรื่องนี้ ตายผู้เดียวบ่ได้มันต้องตายเหมือนหมู่มันนั่นแหละมื้อนั้น มีผู้ใดแน่อยู่ในเหตุการณ์ ผมสิพาวินัยไปยื่นเรื่อง อยู่สำนักงานยุติธรรม ผมสิพาวินัยไปยื่นเรื่องอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมสิพาวินัยไปยื่นเรื่องอยู่ที่ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปทุกแห่งที่คิดว่าสิได้รับความเป็นธรรมและก็ที่สำคัญสิไปยื่น ต่อท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เสียวเลขบัญชีนี่ละไปอ่ะ เพราะว่าวินัยจำได้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ใดผู้ใดแน่มือนั้น สมน้ำหนามัน ที่จริง คันเข้าสู่กระบวนการ เอาไปตรวจต้องเอาไปตรวจอยู่โรงพยาบาลบ่มีอยู่แล้วเพราะว่าวินัยไปตรวจมาก่อนนี่ก็บ่มี แต่ว่าด้วยความที่มันมีเล่ห์เหลี่ยมล่ะ มันก็เลยมา ใส่ลักษณะวิธีรีดเอาทรัพย์หรือว่าเรียกมาเพื่อตบทรัพย์ ก็ได้ไปตามวัตถุประสงค์แต่ว่าสิ่งที่สิเป็นอุทาหรณ์ บอกว่าพวกมันนี่โง่มากๆเลยที่เอาเลขบัญชีให้เขาโอนเขาเลขบัญชีโง่มากๆว่าเป็นโง่ธรรมดา ไอ้ความโง่แล้วเนี่ยผู้อื่นสอนบ่ได้ ต้องมาจากจิตใต้สำนึกของมัน มันคิดว่าสิบ่เป็นหยัง แต่ว่าสุดท้ายมันเป็นแล้ว แต่นี่วินัยกำลังหาเงินคืนเขาไป 25,000 เนี่ย ต้องผ่อนเขาเดือนละ1,000 พุ่นละ2 ปีพุ่นละค่อยสิหมดบัดนี้บ่ว่าเงินก็บ่มีเด้ เหลืออยู่ 24,000 ผมก็เลยบอกว่าบ่ยากดอกวินัยอดเอา เดี๋ยวเสียพวกนี้ละเดี๋ยวมันสิค้านเขามา มันฮอดสิกราบเขามามันต้องเอาตำแหน่งหน้าที่ราชการการงานของมันมาแลกเอา เพราะเงิน 25,000 เพราะความอยากได้ของมัน เพราะความที่มันเห็นว่าประชาชน เพราะความที่มันเห็นว่าคนขับรถขับถนนนี่เป็นเบี้ยล่างของมัน มันคิดจังไดมันอยากเฮ็ดจังไดมันก็เฮ็ด มันบ่เคยคิดถึงว่าพวกเขาสิเดือดร้อนจังไดเลย ข่าวว่าผิดก็เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไป บ่เอาไป แต่ว่าเรียกเอาเงินเรียกเอาทรัพย์ ประเทศไทยมันบ่พัฒนาประเทศไทยมันบ่เจริญก็เพราะมีข้าราชการตำรวจแบบนี้แหละ ตำรวจดีๆเขาบ่เฮ็ดกัน แต่ต้องเข้าใจว่า กลุ่มที่เขาเฮ็ดมานี่เขาอาจสิบ่ได้สอบเขามาเขาอาจจะได้ซื้อตำแหน่งเขามาเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเรียกทุนขึ้นเขาอยากได้เงินของเขาขึ้นที่เขาเสียให้เจ้าใหญ่นายโตที่เขาได้เขามาเป็นตำรวจก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ เป็นหยัง ในเมื่อกฎหมายเขียนว่าจังซี่ถ้าตรวจพบจังซี่ต้องไป1 2 3คือบ่เฮ็ด ถ้าสิซอยอีนี้ต้องซอยไปแบบนั้น ต้องซอยคนให้มาบำบัด กรณีเดียวกันกับที่พวกเจ้าตรวจเยี่ยวตรวจฉี่ซุมื้อนี่ มันเป็นเพียงปลายเหตุ ต้นเหตุมันอยู่ไสต้นเหตุคือปล่อยให้คนขายยาบ้า ปล่อยให้มีการซื้อขายเป็นหยังค่อยว่าปล่อยก็เพราะว่าเขาบ่จับไง เขาไปจับเอาปลายเหตุไปจับเอาหาคนที่กินคนที่เสพ ไปตรวจฉี่มันต้องป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุคือต้นเหตุอย่าให้มีพวกขายอย่าให้มีการซื้อขายอย่าให้มีการจำหน่าย แต่ว่านี่บ่เอาปล่อยให้ซื้อขายอิสระเสรี เอาด่านมาตั้งเพื่อที่ตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวแล้วก็สิได้เรียกตบทรัพย์จังซี่ มันค่อยได้หลายมันค่อยได้เป็นก้อน สมน้ำหนามัน ถ้าเรื่องมาถึงผมแล้วบ่มียอม ผมบอกวินัยว่าวินัยถ้าเรื่องมาถึงผมแล้วนะ ที่ถอนกลางขั้นนี่บ่มีทางถอนได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมันเป็นความผิดที่สำเร็จแล้ว ถ้าวินัยสิไปเขาไปก้อมไปยังไงวินัยยืนยันว่ายืนยันครับ ผมสิสู่เคียงบาเคียงไหลกับ ป๋าเกียง ตัวผมนี่ละสิพาวินัยเฮ็ดเอาเป็นตัวอย่าง เฮียมากพิษบู เพิ่นมอบเงินให้แพะ1 ล้านบาท ครูจอมทรัพย์ แต่ว่าผม สิเอาเงินจากตำรวจมาคืนให้วินัยแล้วบ่ได้เอาแค่ 25,000 เผลอๆอาจสิได้เป็นล้านบ่ได้เรียกค่าตบทรัพย์แต่ว่าเขาสิเอามาถวายเอง เมื่อความผิดสำเร็จแล้วสมภพผู้เป็นเจ้าของบัญชี กับวินัยบ่เคยมี หนี้สินต่อกัน บ่เคยรู้จักกันมาก่อน อยู่ๆวินัยมันสิสร้างเรื่องขึ้นมาบอกว่าโอนเงินให้สมภพ บ่มีทาง หลักฐานชัดเจน อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคม แต่ว่าหลายคนบ่อยากเอามาเว้าหลายคนบ่อยากมาเปิดเผย เพราะว่าย่านสังคมว่าเจ้าของโง่หรือว่าเจ้าของเฮ็ดผิดบ่แม่นเอามาเลยครับ เอามาเลยสังคมมันสิต้องเฮาต้องซอยกันน่ะ นะไอตัวไอผู้กองอ่ะครับริ้วล้อทั้งหมด 6-7 คนน่ะ ก็สิได้รู้สึกรู้สา ป้อมงามวงวาน ป้อมงามวงวาน ตามบ่ยากเพราะว่ามีเสือ มีเลขบัญชีธนาคาร เอาฝากไว้เอาต่อมาเอาสุดท้ายสิไป อุดรเอานี่ต้นนี้เป็นบักนาวอันนี้เป็นบักนาว บักนาวสีชมพูนี่ ติดแล้วมาเบิ่งใกล้ๆเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะ อันนี้เวลา นี่เป็นอาชีพเด้ออาชีพเด้อมาถ้าได้ออกตำรวจมาแล้วถ้าบ่มีหยังเฮ็ด ถ้าถือเขาไล่ออกแล้ว 6-7 คนน่ะนะมา สิสอนให้บ่เอาดอกเงินน่ะ ขอให้เป็นคนดี ขอให้เป็นคนดีในสังคม นะอย่าเป็นคนเลวอีก นี่หลังจากที่มันติดแล้วเนี่ยผมก็สิใส่ เนี่ยเฮาก็แกะออกเนี่ย แต่ว่าเฮาต้องพันนี่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหักนี่เห็นว่ามันติดอะไรเห็นนะเฮาเปิดให้มันหายใจให้คอ น่ามาเลยที่ถือไล่ออกผู้ใดที่ถือไล่ออกจากราชการไม่ได้สิสอนให้ นะสิสอนไปให้ประกอบอาชีพให้บ่ต้องไปรีดไถเขาอีก บ่ต้องไปหากินแบบนั้นมาหากินเมียเฮียโหรานบ่ออกบ่ได้เงินเนี่ย ไปหากินแบบนั้นโอ้ยหากินทำหน้าบนหลังคนเขาเลิกกันแล้วทำหน้าบนหลังคนเศร้าเศร้าพ่อ เนี่ยมาเฮ็ดเนี่ยมาเฮ็ดบักนาวขายนี่เด้อ มาสิปันให้ดอกสิปันมุ่นปันมั่งให้บ่คิดจักบาทดอก ช่วงระหว่างที่ถือเขาไล่ออกจากพรรคราชการน่ะนะมาก็สิเลี้ยงฟรีเขาฟรีอยู่ฟรีกินฟรี แต่ว่าเว้าเดี๋ยวจะเถียงนะคันเว้าจะสู้นะคันบอกอ่ะ คันสู้อีหยังนี่ ว่าเป็นหนวดปลาหมึกในฝ่ามือได้นี่สู้บ่ได้ เพราะถือว่าถือเขาไล่ออกมาจากทั้งคนแล้วบ่มีทางไปแล้วสิซอย บ่ได้คิดหยังเลยคิดว่าสิซอยคนคือกันนั่นแหละ บ่ว่าเป็นตำรวจแล้วถือไล่ออกจากราชการแล้วสิบ่มีหม่องอยู่บ่มีที่ยืนในสังคมมีผมยอมผมรับ เอามาฝึกงาน แต่ว่าก็ด้วย ที่ไปเป็นตำรวจมาโดนแต่ว่าต้องมาฝึกงานอยู่นำผม3 เดือนไอ้3 ปี ต้องมาฝึกอยู่3 ปีผมสิก้อมเก่าเอาจนให้มันเป็นเกษตรกรได้พุ่นละ อันไหนบ่ได้ผมก็สิเหลาอันไหนมันแหลมขึ้นมาก็สิเหลาออกเหลาออกเหลาจนได้เป็นเกษตรกร มันค่อยเสียไรบ่ได้เฮ็ด ไปเฮ็ดให้สังคมหมู่อื่นเขา เสียหาย เลวร้ายตกต่ำลงไปอีกมาอยู่กับผมมีแต่เสียได้ดี รับเป็นลูกศิษย์ นะแต่ว่าต้องมาอยู่3 ปี กินฟรีอยู่ฟรี มีวิชาชีพให้จบออกไปแล้วไปสามารถไปเฮ็ดประกอบวิชาชีพปลูกบักนาวขายได้สบายมากเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้คือเก่า จังไดมันก็สิถือไล่ออกอยู่แล้วตำรวจกันจะไปอะไรอาวรมันเถอะเพราะว่าเจ้าของสร้างเว้น ก้มหน้ารับกรรม ก้มหน้ารับกรรมไปหลายเลย นะทั้ง6 7นายนั่นล่ะ สุดท้ายนี่สิ ไปอาบน้ำแต่งตัวใส่ปุ๋ยบักนาวมื้อเช้านี่ปุ๋ยโยกนา21 74เพื่อให้บักนาวลดการลดร่วงของบักนาวบักนาวที่ออกติดหน่วยหน่อย ไอ้ช่วงบรรดาผมไอ้ช่วงกลุ่มสนับสนุนการตั้งด่านของตำรวจนั่นแหละช่วงบรรดาผมบัดนี้ คันมึงอายคนมาเปลี่ยนมึงก็ย่านครอบครัวมึงอายเนี่ยเด้อ แต่ออกมาด่าผมเนี่ยมันก็ถึงสี่ละเพราะเอาขึ้นละสิเป็นที่ตายสมหนังบ่ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ